สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พามาดูนะครับ ตอนนี้เวลา5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ5 โมงเย็นเนี่ยต้องบานเหมือนระฆังคว่ำนี่นะครับเพื่อนๆ5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้บานเหมือนระฆังคว่ำเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือน้ำพอดีนะครับ น้ำพอดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บานแบบระฆังคว่ำ นะครับ5 โมงเย็น นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นระฆังคว่ำนะครับเพื่อนๆของใครถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำพอดีแล้วนะครับ น้ำพอดีแล้วนะครับ ในระยะดอกบานนะครับ ดอกจะติดดีนะครับ จะติดดีนะครับ จะติดผลดี นี่นะครับ5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆไปดูสวนของตัวเองนะครับ ถ้า5 โมงเย็นบานแบบระฆังคว่ำแบบนี้ ถือว่าน้ำพอดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบานก่อน5 โมงเย็นเนี่ย ก็แสดงว่าน้ำเกินนะครับเพื่อนๆ ถ้าบานก่อน5 โมงเย็นแสดงว่าน้ำเกินก็ไปปรับนะครับ ลดน้ำลงไปอีกนะครับ ให้มันบานแบบระฆังคว่ำตอน5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ